จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่สวนพริกกะเหรี่ยงเนาะ อายุครบ 40 มื้อแล้วเนาะ จะมาให้ปุ๋ยมันเนาะจ้ะ ก็จะเป็นปุ๋ย 13 13 21 เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นถุงผ้าเนาะ แล้วก็ปุ๋ย 13 13 21 เนาะจ้ะ เฮาจะกรองก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้เครื่องกรองเนาะ ก็เลยจะมากรองใส่ผ้าแบบนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาใช้ระบบน้ำหยดเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ สำหรับปุ๋ยที่เฮาเอามาเมื่อกี้นี้เนาะ สูตร 13 13 21 เนาะ จะมาใส่พริกกะเหรี่ยงเนาะ อายุได้เดือนกับ 10 มื้อแล้วเนาะ หรือว่า 40 วันเนาะ นี่ อันนี้น้ำเนาะ อันนี้ปุ๋ยใส่มากะ เดี๋ยวน้ำขึ้นมาจักหน่อยเฮาค่อยละลายเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้ำยังอยู่เลิกอยู่เนาะ ละลายปุ๋ยบ่ได้เนาะจ้ะ สำหรับพริกกะเหรี่ยงเฮาเนาะ อายุได้ 40 มื้อ เพิ่นกะเริ่มออกดอกหมดแล้วเนาะ ก็เลยเตรียมปุ๋ยเอาให้เพิ่นกินเนาะจ้ะ จักหน่อยก็สิได้เก็บขายแหละ เดี๋ยวจักหน่อยก็คือสิได้เก็บขายเร็วๆ เนาะจ้ะ สำหรับ นี่เนาะจ้ะ น้ำก็แนมเห็นแล้วก็จะเอาลงจุ่มน้ำเนาะ นี่ก็ไคกว่าครั้งก่อนที่เฮาไอ้ละลายใส่ถังข้างนอกแล้วค่อยอันนั้นเนาะ ดีกว่าเฮาละลายใส่ถังแล้วมาเทมันหนักเนาะจ้ะ เอาแบบนี้เนาะ แล้วค่อยเขย่า เอาแบบนี้แล้วค่อยเขย่าเขย่ามัน แล้วมันก็ออกเองเนาะจ้ะ กำลังสิละลาย ก็บ่รู้ว่ามันสิละลายไวหรือละลายช้าเนาะ ขอตัวเขย่าก่อนเนาะจ้ะ อันนี้เครื่องกรองอัตโนมือ อัตโนมัติ อัตโนมือ <laughs> เขย่าลงไปเนาะ เขย่าเขย่ามันก็จะละลายออกเรื่อยๆ เนาะ โอ้ ก็ถือว่าละลายเร็วอยู่เด้จ้ะ สำหรับพริก 40 มื้อเนาะ นี่เนาะจ้ะ สำหรับพริก 40 มื้อเนาะ จั่งแม่นมันต้นใหญ่ต้นงามเนาะจ้ะนี่ ปกติว่าจะบ่ให้ปุ๋ยก็จะใส่อยู่เนาะจ้ะ ปุ๋ยที่ผสมเมื่อกี้นี้เนาะ เฮาก็จะปล่อยใส่แค่ 10 นาทีเนาะ แล้วก็ที่เหลือเฮาค่อยเอาไปลงพริกฮอตเนาะจ้ะนี่ กกมันใหญ่มันงามมันยังเขียวอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าส่วนยอด <laughs> คิดเบิ่งเนาะ มันจะสูงไปไหนเนาะ 40 วันเนาะจ้ะ พริกกะเหรี่ยงเนาะ มันต้นใหญ่ไวเนาะจ้ะ แล้วก็ไอ้นี่เนาะ ช่วงหนึ่งมันเป็นไรเนาะจ้ะ นี่ใบม้วนลงเนาะจ้ะ กำลังที่เฮาฉีดไอ้กำมะถันไปเนาะจ้ะ ครั้งแรกเฮาฉีดไอ้ไพริดาเบนเนาะ ครั้งสองเฮาฉีดกำมะถันเนาะจ้ะนี่ แล้วมันกะเริ่มหายแล้วเนาะ ก็มีอยู่เนาะ เนี่ยก็มี <laughs> ลำไรเนาะ แต่อันนี้น่ะ มีดอกแล้วเนาะจ้ะนี่ แล้วก็ไอ้ต้นหมู่มันก็ ค่อนข้างจะสวยอยู่เนาะ แต่ว่าต้นนี้อะใบมันหลายเนาะ ใบมันหลายมันก็จะแย่งอาหารได้เนาะ เฮาก็เด็ดใบมันทิ้งก็บ่เป็นปัญหาเนาะจ้ะ เพราะว่าหลายเนาะ คิดเบิ่งเนาะทุกคน ถ้าสังเกตเนาะ ที่ผู้ใดเบิ่งคลิปเฮาย้อนหลังเนาะจ้ะ ที่เฮาเฮ็ด ที่มันได้ไอ้ 10 20 มื้อเนี่ยเนาะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ เฮาก็มาแต่งแหนงมันเนี่ย แหนงมันออกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะจ้ะ เด็ดแหนงมันออกเพื่อให้มันขึ้นข้างบนเนาะจ้ะนี่ มันก็ขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วบัดนี้ มันก็แตกแหนงอีกเนาะจ้ะนี่ มีแหนงน้อยแหนงใหญ่มา กะบ่เป็นหยังเนาะ ต้นมันใหญ่แล้วก็ปล่อยโลดเนาะจ้ะ มันก็เป็นแหนงไปโลดเนาะจ้ะ ลิบ่ไหวแล้วเนาะจ้ะนี่ อยู่ส่วนนี้ก็ถือว่าเสมอกัน เขียวคักเนาะจ้ะ กะปุ๋ยก็ให้แค่นิดเดียวพอเนาะจ้ะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เฮาเปิดปุ๋ยให้มันแล้ว เฮาก็จะไปปิดปุ๋ยแล้วเนาะ เพราะว่าไอ้เฮาเปิดให้มันแค่ตั้งเวลาไว้ 10 นาทีเนาะ เฮาค่อยไปปิดมันเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปปิดก๊อกเนาะจ้ะ เนื่องจากพริกเฮามันงามเนาะจ้ะ เฮาก็จะให้แค่ 5 นาทีพอเนาะจ้ะนี่ เฮาก็จะมาปิดก๊อกหรือว่าปิดวาล์วนี่เนาะจ้ะ ปิดไว้เนาะ เพราะว่าไอ้พริกเฮามันงามโพดเนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้ปกติน่ะ เฮาจะใส่ตอนมันอายุ 20 แล้วก็ 30 เนาะ อันนี้เฮาใส่ครั้งเดียวตั้งแต่มัน 2 อาทิตย์เนาะจ้ะ เนี่ย ก็ถือว่ายังงามอยู่ ผ่านไป 2 อาทิตย์แล้ว เดือนนึงก็แล้วเนาะ บัดนี้มันมา 40 มื้อแล้ว เฮาก็เลยมาให้ปุ๋ยมันเนาะ ให้ไปนิดนึงก็พอเนาะจ้ะ แค่นี้เฮาก็ปิดแล้วเนาะจ้ะ แค่ 5 นาที ให้พอฮู้จักเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่ก็เขียวแล้วเนาะจ้ะ เขียวคักแล้ว ติดตามเฮาก็จะเห็นว่าเฮาลูบออกอยู่เรื่อยเนาะจ้ะ แต่มันก็ยังแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามก็จะเห็นเนาะว่าเฮาจะแต่งออกอยู่เรื่อยเนาะจ้ะนี่ แต่มันก็ยังแตกอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยว อันนี้จะเด็ดทิ้งก่อนเนาะ มองบ่เห็นเงามันเนาะจ้ะ เด็ดทิ้งก็บ่เป็นปัญหาเนาะจ้ะ ใบมัน โอ้ เขียวเข้มขนาดเนาะ เนี่ย แตก ถ้าเฮาบ่เด็ดช่วงแรกเนาะจ้ะ มันก็จะบ่ขึ้นข้างบนเนาะ แต่ว่าเฮาเด็ดมันก็แตกคือเก่านะ <laughs> แต่ก็ช่างเนาะ เพราะว่ามันโตแล้วเนาะ เนี่ย ขอให้มันขึ้นได้ส่ำนี้เนาะ ถึงมันจะแตกออกมาก็ปล่อยมันเนาะจ้ะ เฮาก็จะบ่เด็ดมันอีกเนาะจ้ะ เนี่ย ถ้าว่าเฮาบ่เด็ด จักมันสิเป็นลักษณะใดเนาะจ้ะ อันนี้คือถือทุกต้นเนาะที่เฮาเด็ดเนี่ย ทุกต้นที่เฮาเด็ด มันก็ยังแตกคือเก่าเนาะจ้ะนี่ นี่นะ กิ่งก้านสาขามันก็ยัง เนี่ย มีคือเก่าเนาะจ้ะนี่ อันแหนงน้อยๆ อันแหนงอันนี้นะ มันเกิดมาใหม่เนาะจ้ะ ถ้าสังเกตเห็นเนาะ เนี่ย แหนงอันนี้มันจะออกใหม่เนาะ แหนงเก่าหรือว่าแผลเก่าที่เฮา โอ้ย บังเนาะ เนี่ย แผลเก่าที่เฮาเด็ดที่ว่าแต่งสาวเนาะ อันนี้คือปุ่มนี้เนาะ เนี่ย ปุ่มนี้ ปุ่มแถวนี้แม่นหมดเนาะจ้ะนี่ ก็จะฮอยเก่ามันเนาะ อันลำแรกมันเนาะ แต่กะมันก็แตกขึ้นใหม่ก็ใหญ่คือเก่าเนาะจ้ะนี่ ก็ถือว่างามสมบูรณ์เนาะจ้ะ สำหรับพริกกะเหรี่ยงอยู่สวนเฮาเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ก็จะแตกใหม่ทุกต้นเนาะจ้ะ บ่แม่นว่าเฮาบ่เฮ็ดสาวเด้ เฮาเฮ็ดสาวไปแล้วเนาะนี่ เฮาเฮ็ดสาวไปแล้ว รอยเก่ามันก็เต็มอยู่เนาะจ้ะนี่ รอยเก่าที่เฮาเฮ็ดแหนงมันหลายๆ แหนงมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ เนี่ย มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ กะให้มันใหญ่เร็วเนาะ สำหรับอยู่สวนเฮาเนาะ เฮาเด็ดกิ่งแขนงให้มันใหญ่ไวครั้งแรกเนาะ ครั้งสองถ้ามันจะแตกไปใดก็ปล่อยมันเนาะจ้ะนี่ เป็นจุ่มอยู่ แล้วค่อยมาติดตามเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้ะว่ามันจะเป็นแนวใด แต่ที่แน่ๆ มันก็ออกดอกแล้วเนาะจ้ะ ก็ถ้าจะเว้าไปแล้วเนาะ สวนพริกเฮาได้ 40 มื้อสำหรับพริกกะเหรี่ยงเนาะ มันใหญ่ไวของหมู่ที่ปลูกพร้อมกันนะ ยังบ่ทันได้งามอยู่เนาะจ้ะ ก็ถือว่าของเฮาเนี่ยดินดีเนาะ ก่อนที่เฮาจะปลูก เฮาเอาขี้งัวมาใส่ไว้อยู่นี่จักประมาณ จำบ่ได้เนาะ ก็ประมาณสามสี่รถไถเนาะจ้ะ รถไถ รถอีแต๊กน้อยเนาะ ก็เอามารองพื้นก่อนสำหรับขี้งัวเนาะ แล้วเฮาค่อยไถดะ <laughs> เขาเอิ้นว่ากลบขี้งัวไว้เนาะ แล้วก็ปล่อยไว้อีกเดือนหนึ่ง แล้วเฮาค่อยมาไถดะอีกรอบหนึ่ง แล้วก่อนที่เฮาจะปลูก แล้วก่อนที่เฮาจะยกร่องเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามก็จะเห็นว่าเฮาเอาขี้ไก่อัดเม็ดใส่เนาะ ก็เอาขี้ไก่อัดเม็ดหว่านให้มันทั่ว แล้วค่อยมายกร่องทีหลังเนาะ แล้วค่อยมาปลูกนะจ๊ะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันงามเร็วเนาะ ถ้าจะเว้าไปว่าจะให้ปุ๋ยจักมื้อให้ปุ๋ยเนาะ มันก็ต่างกันเนาะจ๊ะ เพราะว่าพริกอยู่นี้มันงาม บ่คือกันกับพริกขี้หนูขาวข้างบนเนาะ ข้างบนน่ะ อายุได้ 10 มื้อ เฮาใส่ปุ๋ยครั้งแรกเนาะจ๊ะ แล้วก็อีกเดือนหนึ่งเฮาก็ใส่อีก แต่อยู่นี่น่ะ ที่แรกก็ว่าสิใส่ 10 มื้อ แต่มันงามเนาะจ๊ะ เฮาก็เลยบ่ได้ใส่ แล้วก็มาใส่ตอนที่มันได้ 2 อาทิตย์เนาะ 14 มื้อเนาะจ๊ะ ใส่ตอนนั้นแค่ที่คลิปก่อนเนาะ ลงไป มีแค่ 15 15 2 กิโลกับปุ๋ยเกลือเนาะ ปุ๋ยไอ้หยังอะ <laughs> ปุ๋ยเกลือที่มันเป็น 2100 น่ะเนาะจ๊ะ กิโลหนึ่ง รวมแล้วก็ใส่แค่ 3 โลหนึ่งเนาะจ๊ะ มื้อนี้ก็ที่เฮาใส่ไปเมื่อกี้นี้เนาะ ปุ๋ยอยู่ 6 กิโล แต่เฮาจะใส่สวนฮอตข้างหลังพร้อมเนาะ นี่ อันนี้คือสวนฮอตเนาะ เฮาก็จะใส่สวนฮอตนั้น แต่เฮาแบ่งใส่ เฮามาเปิดวาล์วใส่หม่องนี้แค่ 10 นาทีเนาะจ๊ะ แล้วเฮาก็ปิดเนาะจ๊ะ เพราะว่ามันงามเกินเนาะ 40 มื้อแล้วก็ยัง เขียวอยู่เนาะจ้ะ ยอดมันนะ พวกไร พวกไอ้เพลี้ยอ่อน พวกหนอนเนาะ มันจะมาทำลายได้ง่ายเนาะจ้ะ เพราะว่ามันงามเกินเนาะจ้ะ นี่ เฮาก็จะให้แค่นิดเดียวพอเนาะจ้ะ เพราะว่ามันงามอยู่แล้วเนาะ ก็บอกให้หมู่เฮ็ดตามบ่ได้เนาะว่า จักมื้อใส่ จักมื้อใส่ปุ๋ย จักมื้อใส่ส่ำใดเนาะจ้ะ เพราะว่าขึ้นอยู่ที่ดินแต่ละคนเนาะจ้ะ ถ้าดินผู้ใดงามก็จะ คือเฮาเนาะ จะบ่ค่อยใส่หลาย แล้วก็บ่ได้ใส่ดุเนาะ แต่ปกติไอ้สวนฮอตทั่วไปก็จะใส่อยู่ 15 วันต่อครั้งเนาะจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่มันงามเกิน บ่ต้องใส่ให้มันก็ได้เนาะจ้ะ ก็ลองพิจารณาเอาเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ที่เฮาใส่พวกฮอตนี้เนาะ เฮามีคลิปอยู่เนาะ ไอ้ฮอตนี้กับพริกขี้หนูขาวข้างบนเนาะ เฮาก็ใส่ เฮาก็ลงไว้อยู่เนาะ ว่าจักมื้อเฮาให้ปุ๋ยเนาะจ้ะ ไปตามเบิ่งคลิปเก่าๆ ได้เนาะจ้ะ สำหรับวิธีกำจัดแมลงอยู่สวนนี้เนาะจ้ะ สวนกะเหรี่ยงนี้ กะ 7 วันหลังย้ายกล้า เฮากะใส่อิมิดาคลอพริกเนาะจ้ะ หลังจากนั้นไป 10 มื้อ เฮากะเปลี่ยนมาเป็นพิโพนิลเนาะจ้ะ หลังจากพิโพนิลผ่านไปเนาะ ล่าสุดเมื่อกี้นี้จะเป็นอิมาเมกตินเบนโซเอตเนาะจ้ะ แล้วก็สำหรับเชื้อรากำจัดโรคราต่างๆ อยู่สวนนี้เนาะ เฮาก็จะปล่อยเชื้อราไตรโคเดอร์มา มานำสายน้ำหยดทุก 7 วันเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่มีปัญหาเรื่องเชื้อราเนาะ อยู่สวนเฮาจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเฮาจนจบเนาะจ้ะ คลิปหน้าต้องไปเบิ่งพริกยอดสนที่อยู่อีกที่หนึ่งเนาะ ที่เฮาปลูกประมาณ 3 ไร่เนาะ กับมะแตงโม คลิปหน้าไปสวนนั้นแน่นอนเนาะจ้ะ ว่าจะเป็นแนวใด อย่าลืมกดติดตามเบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า